ทุกคนวันนี้เราจะไปตามล่าหาครีมซองแบรนด์น้องใหม่กันค่ะ ตัวนี้เขาว่าดีมาก นี่เฟยก็ซิ่งมาที่ร้านซุปเปอร์ชิปภูเก็ตเลยนะคะ แล้วก็เดินตรงไปที่โซนครีมซองบอกเลยว่ามันเยอะมากแต่ว่าเราก็เจอแล้วนะคะ ตัวนี้ที่เราตามหาอัมเฮิร์บกระชายขาว whitening ครีมจริงๆก็แอบลองใช้ไปแล้วนะ มันดีมากๆเลย ตัวนี้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ผิวอิ่มฟู เนียนนุ่มชุ่มชื้น เขามีสารสกัดจากกระชายขาวกระเพราแดงกากิไวท์อัลฟาอัลบูตินไนยาเซนามายดอกกระบองเพชรเล็ดดอกทานตะวัน วิตามินดีด้วย ในส่วนของเนื้อครีมก็คือเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคือมันแบบ ดีมากครีมซองตัวนี้นะคะ นอกจากราคาจะน่ารักแล้วนี่ยังอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว ใครอยากผิวไบรท์เนียนใสต้องตัวนี้เลยค่ะ อัมเฮิร์บกระชายขาว whitening ครีมคำตอบทุกปัญหาความขาวกระจ่างใส
ทดลองทาแขนข้างหนึ่งข้างที่ทาดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำกระจ่างใสขึ้นจริงๆค่ะ อัมเฮิร์บกระชายขาว ไวท์เทนนิ่ง ครีมราคาแค่ สี่สิบเก้า บาท